ครับโอเคครับ อ่าวันนี้รูปเกมเป็นไงบ้างครับ
อ่ารูปเกมก็ ต้องกล่าวตรงนี้ก่อนนะครับว่าแม่โจ้ยูไนเต็ดเราเป็นน้องใหม่ในในในเวที Thaileague นะครับ เราขึ้นมาตรงนี้ก็ใช้นักศึกษาส่วนใหญ่เล่นนะครับสำหรับรูปเกมวันนี้เราก็ต้องยอมรับในศักยภาพของของนักเตะนะครับว่าว่าฝีเท้าเราด้อยกว่า แต่รูปรูปเกมที่ผมวางมาเนี่ยคือคือรับไปแน่นแล้วโต้ให้เร็วซึ่งซึ่งเราช่วงแรกเราก็มีโอกาสนะครับรูปเกมพอเล่นไปเล่นไป ก็ รูปเกมที่มันออกมาผมผมก็พอใจอยู่ในในระดับหนึ่งกับกับน้องๆเราที่ที่มาสู้กับ Thaileague หนึ่งตรงนี้ได้ครับ
แล้วตอนนี้ที่อยากจะให้อ่าพูดถึงกับแฟนบอลที่อยู่ที่บ้านที่เชียร์ด้วยครับ
อ่าแม่โจ้เราเป็นแม่โจ้ยูไนเต็ดของเราเป็นทีมมหาลัยนะครับก็ต้องขอบคุณ แฟนบอลชาวจังหวัดเชียงใหม่แฟนบอลศิษย์เก่าแม่โจ้ทั่วประเทศนะครับที่ให้กำลังใจ ทีมแม่โจ้ของ เราตลอดมาครับผม
อ่าในส่วนของเป้าหมายในลีกอะครับโค้ชตรงทางผู้บริหารหรือว่าตัวโค้ชเองวางไว้อย่างไรบ้างครับ
ที่เราขึ้นมาตอนแรกนะครับเราขึ้นมาจาก T4 ได้ขึ้นมา T3 โดยอัตโนมัตินะครับเป้าหมายของเราก็คือติดหนึ่งในห้าในช่วงแรกนะครับแต่พอผ่านเลขแรกไปอ่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในที่สองนะครับซึ่งเป้าหมายเราก็ตอนนี้หวังลึกๆว่าอยากไปแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ ถือว่าเป็นกำไรของของทีมแม่โจ้ส่วนชุดใหญ่ของเราก็วันนี้ไม่ได้เดินทางมามากับกับกับทีมที่พี่มาในเอฟเอคัพตรงนี้นะครับ
อ่าส่วนสภาพทีมอะครับโค้ชตอนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับความพร้อมความ
สภาพทีมตอนนี้พร้อมครับเพราะแม่โจ้ยูไนเต็ดแต่ต้องขอขอบคุณปุ๋ยระบายนะครับเขาเขาให้ตามที่เราขอเราไม่มีปัญหาเรื่องเงินนักเตะเราจะออกเงินเดือนจะออกทุกวันที่ยี่สิบแปดนะครับแล้วเราจะมีแมตช์วินมีเบี้ยเลี้ยงแข่งคือน้องๆนักศึกษาเราที่ที่อยู่ก็มีรายได้ไปด้วยแล้วก็สภาพการเงินเราก็คล่องพอสมควรเราพร้อมที่จะเสริมนักเตะในเลขสองครับ
อ่าในส่วนตัวของผู้เล่นต่างชาตินะครับตรงตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ในส่วนตัวผู้เล่นต่างชาติตอนนี้เรามีอยู่สองคนเซดูกับบ๊อบบี้ตอนนี้เราจะหาเพิ่มอีกหนึ่งคนครับเพื่อเพื่อให้ครบสามตามโควต้าของสมาคมฟุตบอลครับแต่ว่าเลขสองเนี่ยเราจะหามาเสริมแน่นอนครับผม